ใจเย็นแต่พี่เออหายานะพี่ผมขอ
ครั้งแรกใน FiveM กับ NPC พูดไทยได้
แล้ววายคอยมาไหมพี่ซื้ออะไรอะพี่
และนี่คือเซิร์ฟซีเรียส roleplay ที่เจ๋งสุดๆ กับ lowclassrp เซิร์ฟจะเป็นแนว roleplay 100ที่ให้ทุกคนได้เข้ามาสวมบทบาทอย่างสมจริง โดยขอ whitelist ไม่ยากด้วย ไม่ต้องสอบเพียงแค่กรอกเท่านั้น ภายในเมืองจะมีงานหลากหลายให้ทำเลย แต่วันนี้เราจะเน้นไปทางงานดำที่หลายคนไม่เคยทำกันนะคะ ที่นี่สามารถจกงัดได้เกือบทุกอย่าง กล่องพัสดุที่วางไว้หน้าบ้าน เราก็สามารถแอบไปจกได้เช่นกัน ผู้คนที่เดินอยู่ริมทาง เราก็สามารถถือเจ้านี่ไปปอกลอกเขาได้ แล้วก็มีพวกร้านค้าแบบนี้ ที่เรายังสามารถเข้าไปจกได้อีกด้วย ยังไม่รวมถึงงานงัดสิ่งของต่างๆ อย่างงัดตู้คอนเทนเนอร์เพื่อหาอาวุธก็มีให้ โดยที่นี่จะใช้อาวุธปิ้วๆเป็นหลักเลยนะคะ หาง่ายไม่ต้องใช้ของมากมายงัดตู้ดีดวงดีหน่อยก็เจอ ส่วนงานขาวแบบชิวๆก็มีนะ ก็จะเป็นพวกตกปลาล่าสัตว์ปลูกผักตามสไตล์คนทั่วไป รถที่นี่สามารถเหินได้ แต่ถ้าลงไม่สวยรถก็จะพังด้วย มีโทรศัพท์ให้ใช้แบบสมจริง มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแบบ IC และมีบ้านหรูให้ซื้อแบบ OC ได้ด้วย ภายในเมืองจะมีกิมมิคเล็กๆให้เมืองไม่เงียบเหงา โดยจะมีรถ NPC อยู่รอบเมือง มีผู้คนเดินตลอด และมีหน่วยงานแบบ NPC ที่จะมาดูแล NPC ด้วยกัน มีแม้กระทั่งรถดับเพลิง NPC ที่จะมาระงับเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นด้วย ตอนนี้เมืองต้องการหน่วยงานฝีมือดีจำนวนมาก ที่เข้าใจการเล่นแบบ roleplay จริงจัง ให้มาสวมบทบาทด้วยกันในเมือง และต้องการแก๊งเจ๋งๆ cool ๆมาลงเมือง โดยมี support อาวุธและบ้านแก๊งให้พร้อมเลย ใครอยากเปิดประสบการณ์การเล่น roleplay แบบที่ไม่เคยเล่นมาก่อน แนะนำให้มาที่นี่ lowclass roleplay เปิดพร้อมให้เล่นแล้ววันนี้ มากรอก whitelist รอเข้าเมืองได้เลย